ก็มีประเด็นบ้างอะไรบ้าง
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากครับ
อ้าวทำไมแม่ทำไมหล่อจัง อ๋อ วายนี่เหรอ น้องวายเรื่องเยอะเนาะไม่ฉันเองช่องฉันเอง
นั่นไง
เรื่องเยอะ
ครับ
อ๋อเป็นอินฟูเยอะเออแล้ว
ผมไม่ได้ทำครับ ผมไม่ได้ทำ
ที่มันจะมาฝั่งนี้
ซ้ายขวาไงมอง
โอ๊ย
ช่วย
เราไม่มองสิเออ
เออ
5 4 3 2ไปนะ
ครับ
อ่ะคุณคอปจ๋ากับการเป็น brand ambassador วันนี้ครับเป็นการเป็นไงบ้างเอ่ย
ครับผม ก เป็นเขาเรียกว่าก็เกือบ1 ปีแล้วที่ผมเป็น brand ambassador นะครับผมของแว่นยี่ห้อ
ครับ
OWNDAYS ก็รู้สึกวันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอีกวันหนึ่งที่ตื่นเต้นเพราะว่า OWNDAYS เนี่ยเขาแบบว่ายิ่งใหญ่มากได้ไปจับมือกับ Wizarding World ในการปล่อยคอลเลกชันใหม่มาก็คือคอลเลกชันของ
อืม
Harry Potter นะครับผมก็รู้สึกแบบคือเราเป็นคนที่แบบว่าติดตามพวกแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องของหนังภาพยนตร์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือเราอาจจะไม่ได้แบบว่าลงลึกกับ Harry Potter มากแต่ว่าหนังเราก็ดูทุกภาคอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็เป็นแบบอีกหนึ่ง IP ที่น่าตื่นเต้นที่ได้มาร่วมกับ OWNDAYS คือแว่นที่เราก็แบบว่าเป็น brand ambassador อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยครับ
มันตอบโจทย์แบบว่าแฟชั่นด้วยอะไรด้วยสายตาอะไรไงบ้างจ๊ะ
ก็ทุกอย่างแหละคือถ้าคุณเดินเข้าร้าน OWNDAYS อย่างเงี้ยก็จะรู้ว่าแว่นของ OWNDAYS เนี่ยก็คือมีตอบโจทย์ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคนที่ทำงานต้องการน้ำหนักเบา หรือว่าคนที่ต้องการแฟชั่นเป็นหลักอะไรเงี้ยก็คือมีทุกแบบมีทุกลายเลยที่แบบว่าอยากที่พอจะนึกออกว่าแว่นมีแบบไหนบ้างอะไรเงี้ย
ใส่แล้วหล่อเหมือนคุณคอปเตอร์วันนี้
ก็อยู่ที่พื้นฐานหน้าตาคนใส่
อ่ะให้ฝากหน่อยครับฝากหน่อยจ้า
ครับผม ฝากอะไรบ้าง
ฝาก งานนี้จ้าแว่นจ้าฝากแว่นจ้า
ฝากงาน <laughs> ครับผมก็ฝากนะครับผม Harry Potter X OWNDAYS นะครับผมก็จริงๆแล้วก็ตั้ง display เขาเรียกว่าตั้งเนี้ยตั้งเขาเรียกว่าอะไรนะปราสาท
อ่า
ตั้งปราสาทตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มีกิจกรรมตั้งแต่วันนี้ก็ซึ่งมีพวกผมนี่แหละที่มาเปิดคอลเลกชัน
อืม
ก็เดี๋ยวต่อจากเนี้ยต่อจากที่ผมพูดอยู่เนี่ยเดี๋ยวก็จะมีน้องๆ Atlas เล่นคอนเสิร์ตด้วย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมี Ice Party 789 Trainee อะไรเงี้ยก็มาแบบว่ามา ร่วมเขาเรียกว่ามีกิจกรรมแหละให้ทุกคนได้มาร่วมสนุกกันด้วยครับ
อ่ะหายหน้าหายตาไปอะไรใดๆใครก็แบบว่าคิดถึงเออ
เพลงหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ครับผมก็
ครับ
อยู่ค่ายเพลงครับ
โอ้
ทำเพลงเป็นหลักเลย แล้วก็ อยู่ในขั้นตอนที่คือจริง ๆ แล้วเราก็ทำเรื่อยๆนะครับ คือตัวเพลงเนี่ยตอนนี้ก็มีสต็อกไว้อยู่ประมาณนึงแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยมันก็ด้วยความที่พอ Love is Entertainment เป็นค่ายที่เขาเรียกว่า ปล่อยศิลปินอย่างจริงจังเนาะมันก็จะเป็นเรื่องเพลงอย่างจริงจังเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนการพัฒนาตัวเองให้พร้อมแหละให้มันเป็นศิลปินที่แบบว่าเป็นศิลปินเดี่ยวอย่าง perfect อ่ะเป็น feel นั้นอยู่
เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้สำหรับเรา
สำหรับงานเพลง
ก็ทั้งตัวเพลงด้วยที่ปล่อยมาแล้วก็ความพร้อมของตัวเองด้วยเนี่ยก็ตอนนี้ก็ราวๆน่าจะประมาณ 60-70%ครับก็ไม่ยังไม่อยากจะบอกว่าตัวเองพร้อมมากขนาดนั้น เพราะว่าพอเราเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในโลกนั้นจริงๆอ่ะมันมีอีกหลายอย่างมากที่เรารู้สึกว่าเรายังจะต้องพัฒนาตัวเองต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
มันจะได้เห็นได้ฟังหรืออะไรช่วงไหนประมาณไหนยังไง
ใช่ ก็
หลัง
ภายในปีนี้แหละครับภายในปีนี้อย่างเร็วสุดนะอันนี้ถ้าเร็วสุดก็อาจจะเป็น quarter 2แล้วก็ถ้าแบบว่าถ้าเราตัวเราเองยังรู้สึกว่ามันยังไม่พร้อมได้มากกว่านี้ก็อาจจะเป็น3-4ไปอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นใช่
พอเรามาอยู่ค่ายใหญ่เนี่ยมันทำให้เราเรียนรู้เพราะเราโตขึ้นด้วยเพราะว่า
ว่าพัฒนา
ครับ
แล้วก็เหมือนที่น้องบอกว่าเขาปล่อยให้เราเป็นอิสระอะไรแบบ
ตัวเองว่า
ใช่
ใช้กระบวนการของเราเอง
ใช่ก็เป็นอย่างนั้นคือแน่นอนว่าก็เอา passion ของเราเป็นที่ตั้งก่อนเนาะแล้วก็เรียนรู้จากคนรอบข้างว่าการเป็นศิลปินที่ดีการเป็นโปรดิวเซอร์ที่ดีเพลงที่ดีอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนนั้นอยู่ครับอยู่ในขั้นตอนนั้นอยู่แล้วก็รู้สึกจริงๆก็รู้สึกกำลังพอใจกับชีวิตตัวเองในตอนนี้เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะเราเจอหน้ากันมาแบบโห8 ปีอะ 7-8ปีอะถูกต้องไหมเห็นหน้ากัน
นานมากเกิน นานมาก
พี่ๆเบื่อผมแล้วจริง
ไม่เบื่อ
คุยกันอะเบื่อผมแล้ว
อืม
ก็แบบอยู่กันตรงนี้มา 7-8 ปีแล้วเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่า โอเคจากช่วงแรกๆของชีวิตในการเริ่มต้นของงานวงการบันเทิงเนี่ยเราใช้เวลาชีวิตไปกับการทำงานเยอะมากเลยอย่างที่แบบว่าเราก็ติดตามชีวิตกันมาเนาะก็รู้สึกว่าชีวิตแบบว่าของวัยที่27แล้วเนี่ยกำลังลงตัวแล้วผมรู้สึกผมเพิ่งเข้าใจคำว่า work life and balance เนี่ยก็ประมาณเมื่อช่วงแบบว่ากลางปีที่แล้วจนถึงช่วงณปัจจุบันเนี่ยที่แบบปริมาณงานที่มีกำลังดีแล้วก็ปริมาณการใช้ชีวิตกำลังโอเคอ่ะคือผมรู้สึกว่า
เออ
ผมได้ไปเที่ยวกับครอบครัวด้วยผมได้ใช้เวลาแบบว่าในวัยรุ่นที่ผมควรจะใช้อ่ะมาเพิ่งมาได้ใช้ตอนนี้เองดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกhappy กับชีวิตดีเหมือนกัน
แสดงว่าชีวิตของเขาตอนนี้คือมัน balance อะไรที่มันแบบ
balance ครับแต่ว่าที่ไม่ balance คือเงินในบัญชีครับตอนนี้ใช่ครับตอนนี้เงินในบัญชีค่อนข้างจะต่ำนิดนึง
เออ
ครับผมก็เลยต้องเริ่มกลับมาขยันนิดนึงละช่วงปีนี้ครับ
เออนอกจากนั้นเดี๋ยวก็จะมีแบบคอนเสิร์ตในช่วงที่ก่อนจะถึงคอนเสิร์ตของเราด้วย
อ่า ก็เดี๋ยวจะมี fan meeting ครับ fan meeting คอน
fan meet เนาะเป็น fan meet
เป็น fan meeting คอนเสิร์ตครับผมที่มีกิจกรรมแล้วก็ คอนเสิร์ตให้กับแฟนๆที่ซื้อบัตรมาดูอะไรเงี้ยครับผมก็ปกติก็จัดเป็นปกติทุกปีแต่ปีนี้ก็จะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าทางค่ายเขาตัดสินใจจัดให้อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ตัดสินใจว่าแบบว่า ขายบัตรอะไรต่างๆนานาเนี่ยให้มันถูกลงด้วยให้ benefit มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานากันไปครับก็ถ้าสมมุติว่าใครว่างนะครับวันที่27มกราคมนี้ก็เรียนเชิญครับเรียนเชิญพี่ๆสื่อด้วยนะก็มาเล่นกิจกรรมกับผมได้นะครับผมแล้วก็กดซื้อบัตรกันด้วย 1,290 บาท ในแอป The Concert
วางแบบเซอร์ไพรส์พิเศษโชว์หรือ guest หรืออะไรใดๆอย่างเงี้ย
ก็ตอนนี้จริงๆอ่ะเรื่อง
ก็จะ spoil หน่อย
guest อ่ะผมมาติดต่อทางพี่ๆและน้องๆ SP5 ไปแต่ว่าเขายังไม่ confirm เพราะว่าด้วยความที่ครั้งนี้ก็มีความการจริงจังเนาะ
เออ
ก็ด้วยความที่ค่ายจัดก็แบบว่าอาจจะดูจริงจังนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับช่วงนี้เองตัวพี่คิมมอนตัวพี่เต้พี่ตี พี่ตีเขาก็แบบว่าเดินสายโปรโมทละครถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ยเนาะตัวพี่คิมมอนเองเขาก็มีซีรีส์วายที่ตอนนี้ที่เขาเล่นอยู่อย่างเงี้ยก็กำลังเขาละครเขากำลังจะ
โปรโมทละคร อืม ละครด้วยของเขา
on ก็โปรโมทถ่ายด้วยอะไรเงี้ยตัวน้องบาสเองก็กำน่าจะมีงานเยอะอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยครับผมก็เกรงใจเอาบอกตามตรงว่าแบบจะเชิญมาก็เกรงใจเนี่ยก็เดี๋ยวรอพี่ๆเขา
อ่า บาสล่ะ
confirm ดีกว่าว่ามาไม่มาแต่ว่าได้มีการชวนไปแล้วชวนพี่
โอ้
SB5 ไป
เออ
แต่ส่วนตัวเราเราคิดว่ามีลุ้นไหมเพราะว่าทุกคนหลายคนก็อยากจะเห็น SB5
เออคนก็อยากเห็น MB5 อะไรอย่างเงี้ยพี่คอปเตอร์
คือจริงๆเนี่ยอันนี้ผมคิดบอกได้นิดนึงแล้วกันเราก็คุยกันอยู่ตลอดเนาะแล้วก็ คิดว่าในอนาคตภายในปีนี้แหละว่าอยากจะทำแบบอะไรสักอย่างร่วมกันอยู่เพราะว่า ถ้าทุกคนตามข่าวอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะเห็นว่าตอนนี้ทุกคนก็สามารถเคลื่อนตัวได้อย่างอิสระประมาณนึง
เออ
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าในวัยที่เราแบบยังมีแรงยังมีสภาพกำลังกันอยู่อย่างเงี้ยก็อยากจะแบบว่า รวมตัวกันทำอะไรสักอย่างหนึ่ง comeback หรือเปล่าแบบว่าเป็นแบบว่า mini project อะไรเงี้ยก็กำลังคุยกันอยู่คิดกันอยู่ครับแต่ว่าเดี๋ยวรอ confirm ว่าคงมีเซอร์ไพรส์ให้กับทุกคนแน่นอนใช่
ภายในปีนี้ไหม
ก็ติดตามกันเนาะ
ปีนี้ไหม
ปีนี้
จะพยายามทำให้มันเร็วที่สุดเพราะว่าตอนนี้บอกตามตรง T-Pop มาแรงมากใช่ไหมแบบกระแสโอ้โหน้องๆบอยแบนด์แต่ละกรุ๊ปมาเก่งมากรุ่นพี่ที่ขาเริ่มเต้นไม่ได้อะไรอย่างเรา
เออ เนาะ เราก็ต้องมาเพราะเป็นแบบว่าต้นกำเนิด
เราคือรุ่นบุกเบิกเราต้องแบบว่า
เออ MB5
โอ้ยบุกเบิกมันมีบุกเบิกกว่านั้นอีก
ไม่หมายถึงว่าแบบของอะไรไง
เบิกรุ่นเบิก เออ
ก็นั่นแหละก็ บุกเบิกใน gen ใหม่เนาะ
เออ
เออ
ในยุคปัจจุบันก็นั่นแหละก็เดี๋ยวรุ่นพี่ยุคบุกเบิกจะพยายามกลับมารวมตัวกันให้ได้
เออแต่นอกจากนี้ยังหันตัวไปเป็น influ เราเห็นแบบว่าเออคอปเตอร์ยังมีแบบเนาะ
<laughs> ครับ
งานที่แบบหลากหลาย
ก็บอกตามตรงครับทุกวันนี้แบบว่าชีวิตของศิลปินดาราอยู่ยากมากเพราะว่าเรามีอินฟลูเอนเซอร์เป็นคู่แข่งของเราซึ่งเราก็เลยไม่สามารถหยุดพัฒนาโซเชียลของเราได้จริงๆครับผมก็จริงๆก็มีรับงานอยู่บ้างแหละอินแบบงานแบบว่าที่เกี่ยวกับแบบการโปรโมทสินค้าลงผ่านช่องทางโซเชียลของเราอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าก็ต้องยอมรับตามตรงอ่ะแบบ คือสมัยนี้เวลาแบบดาราใช้ของคนก็ไม่ค่อยเชื่อไง
เนาะ
แต่จริงๆอะอยากจะบอกว่าไอ้ทุกอย่างที่ผมลงไปเนี่ยผมใช้จริง
อืม
ผมใช้จริงผมใช้จริง
ก็คือ
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอกแค่อยากบอกทุกคนใช้จริงใช้จริง
ก็คือไทยจริงๆใช้จริง
ใช้จริงใช้จริงอันไหนที่เขาบอกโปรโมทก็ยอมรับโปรโมทแต่ใช้จริงเนี่ยใช้จริงอะไรเงี้ยหรือว่าการเป็น brand ambassador แว่นที่ดีที่สุดในประเทศไทยก็เนี่ยก็ใส่จริงครับใส่จริง
ขายของขายของ
ใส่จริง ใช่ ครับผม
วันเกิดเนาะวันเกิดเดี๋ยวจะถึงแล้วปีนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ปีนี้ก็
18แล้วปีนี้
<laughs> 27
<laughs>
ก็27ก็รู้สึกว่าก็ เริ่มเข้าใจแล้วกันคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เราอยู่ในค่ายที่แบบว่ามีรุ่นพี่เราอายุ27 28นะพวกพี่เต้พี่คิมอะไรเงี้ยพี่ตีอะไรเงี้ยตอนที่เขาอายุประมาณเราๆกันอย่างเงี้ยเราก็แบบอาจจะไม่ได้เข้าใจว่าวัยเขากำลังเผชิญอะไรบ้างในเรื่องของกายภาพ
ตัวเลขอะไรเงี้ย
สุขภาพ
ของเราเริ่มมีอะไรยังปวด
แต่ว่า ปวดเข่าครับเจ็บเข่า
อ๋อเหรอ
<laughs> อันนี้เจ็บจริงนะเจ็บจริง
หลังเริ่มมาแล้วเหรอครับ
ผมวิ่งด้วยไงผมวิ่งมาราธอนอะไรเงี้ยก็ เออก็เจ็บเจ็บเข่ากันไปนอนบางทีตื่นมาปวดสะบักซะแล้วอะไรเงี้ยก็เริ่มแล้วก็เริ่มมีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นคือ <laughs> ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยเพิ่ง27 26 27เองนะมันจะอาการเหล่านี้มันจะมาแล้วเหรอมันมาแล้วครับ
เออ เออยังไม่ถึงสามเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ผมว่าด้ว
23ยังไม่มาเลย
ยสภาพแวดล้อมนะ
อืม
อากาศ
ไม่ดีเนาะ
การกิน
การทำงานพักผ่อน
ใช่การพักผ่อนเนี่ยมันทำให้ร่างกายของคนเรามันทรุดโทรมเร็ว
เออปีนี้จะมีของขวัญอยู่ให้ตัวเองไหมหรือว่า
ก็ของขวัญของให้ตัวเองก็คงไม่มีอะไรหรอกครับก็ ผมไม่ได้ถือวันเกิดเป็นสำคัญอะไรอยู่แล้วแต่ว่าก็ถือว่า มีสติแล้วก็แก่ขึ้นอีกปีแค่นั้นแหละก็คิดแค่นี้ครับ ลาเท่านั้นแหละ
โอเคขอบคุณคุณคอปเตอร์ครับขอบคุณครับ
ครับ
insert นะ insert ถ่ายรูปครับ รูป